สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Arm LastWar นะครับ ผมก็เรียก เอ อาร์ เอ็ม มาตั้งนาน เพิ่งรู้ว่ามันเรียกว่า Arm LastWar ผมก็ได้ไปฟาร์มบอสมาสักพักก็ได้ปืนฮันนี่มาหนึ่งกระบอกนะครับ ผมเจอดักบอสด้วย เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะเอาของนี้ลงไปฟาร์มบอสนะครับ ไปยิงคนนั่นแหละ แต่ถ้าไม่เจอคนเดี๋ยวเราไปยิงบอสกันนะครับ ไปฟาร์มบอสกัน ผมจะเอาของลงแค่นี้นะครับ ของที่ผมฟาร์มบอสมาได้ก็มีประมาณนี้แหละครับ อันนี้น่าจะเก็บมาได้นะ อันนี้น่าจะ drop เหมือนกันนะ drop พื้นเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปเข้าเซิร์ฟเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็เข้าเซิร์ฟมาแล้วนะครับ คนเมื่อกี้เข้ามารวมผมเป็นห้าคน แต่ตอนนี้เหลือสี่คนแล้ว เดี๋ยวเรามาตีบอสเมืองนี้กันดีกว่า เมืองนี้น่าจะมีบอสด้วยนะ เฮ้ยทิ้งไอเทมนี้ไม่ได้ ลูกนี้เอาออกตั้งแต่อยู่ในตัว มันเพิ่งมีคนตีอ่ะ แล้วผมแม่งขึ้นมาเกือบจะสุดแล้ว แล้วผมเพิ่งรู้ว่าเมืองนี้บอสมันอยู่ข้างบนเลย เดี๋ยวเราออกไปฟาร์มเมืองอื่นดีกว่า มันมีคนชวนผมเข้าตีไว้ แต่มันอยู่ข้างบนนู่นเลย ผมกะว่าจะ ถ้ามันอยู่ใกล้ๆกะว่าจะออกตี้ลอยมันซะหน่อย มันออกตี้ได้ไหมเนี่ย มันออกตี้ยังไงวะเพื่อนๆ มันออกได้ไหมเนี่ย ตอนแรกผมว่าจะไม่ฟาร์มบอสเมืองนี้ แต่มันเป็นครั้งแรกที่ผมมาไง ผมก็จัดไปเลยครับ เม็ดปืนที่เอามากะว่าจะยิงคนก็จัดให้บอสหมดเลย แล้วแถมได้เกลือด้วยครับ เดี๋ยวฟาร์มบอสตัวนี้เสร็จเดี๋ยวไปเจอคนครับ เกือบตายไอ้เหี้ย เจอกูตีตายไป เจอวัดเชยกูไม่มียาแล้วกูไม่มียาแล้ว แถมแถม ได้ปืนวะ เอาอะไรทิ้งดีวะ เมื่อกี้ผมแถมบอทให้อีกตัวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด share กด Subscribe ผมด้วยนะครับ กด Support ให้ผมด้วยนะครับเพื่อน เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ อันนี้ของในคลังที่ผมฟาร์มมานะครับ ถ้ามีอะไรรบกวนใจเพื่อนๆก็ ติผมได้นะครับผม สวัสดีครับ ไว้เจอกัน อี พี หน้า